น้องน้ำตาลบอกพูดไม่ออกนะคะ อยู่กับพี่บิ๊กมานานเนาะแล้วก็ความรู้สึกทุกอย่างมันล้นใจมันเอ่อล้นนะคะไม่สามารถที่จะแบบกลั่นกรองออกมาเป็นคำพูดได้แต่เชื่อแน่นอนถ้าใครแบบติดตามช่องทางสื่อโซเชียลต่างๆจะเห็นพี่น้องเขาบอกรักกันตลอดไม่รู้ว่าหลังไมค์แอบร้องไห้เสียน้ำตากี่หยดนะคะแน่นอนว่า VTR ชุดพิเศษของเราต้องได้รับชมตอนนี้พร้อมแล้วขอนำพาทุกท่านไปรับชมพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีจ้า พวกเราคือใครคะ พวกเราคือพี่ชายน้องสาวน้องชายหรือเปล่าเนี่ย ไหนพี่ซีอยู่ไหนพ่ออยู่ไหน น้องเกียวอยู่ไหน ลิตะอยู่ไหน และเราคือใคร เราคือครอบครัวอะไร เรารักกันไหม รักกันรักกันอาจุ๊บกันครับหนึ่งครับ
ค่ะและนี่คือความรักความประทับใจนะคะต้องบอกว่า บรรยากาศบนเวทีเต็มไปด้วยน้ำตาแต่มันเป็นน้ำตาแห่งความประทับใจ
ครับ
เนาะแล้วมันก็เป็นน้ำตาแห่งความซาบซึ้งใจที่ทุกคนมีนี่แหละค่ะความรักนะคะความรักในครอบครัวความรักของชาวโตเกียวมิวสิคความรักของบอสเรา
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
และเดี๋ยวในโอกาสนี้นะครับเดี๋ยวจะให้บอสบิ๊กนะครับได้กล่าวความรู้สึกแล้วก็ขอบคุณแขกที่มาร่วมงานในครั้งนี้ครับขอเรียนเชิญครับ
ค่ะ
ครับผมก็อันที่จริงเนาะ ไม่รู้ว่ามี VTR นี้เพราะว่าคุยกันว่าเขาสิบอห้องไห้เด้อเขาสิมอนอย่างเดียวสินะเมื่อนี้แม้แต่จะมาพากันมัวไห้นะครับผมก็เซอร์ไพรส์มากกับคลิปที่ผ่านมาก็ ถือว่ามันเป็นภาพที่ดีเราก็จะไม่ขอพูดอะไรอีกที่มันเป็นเรื่องเก่าๆครับดีใจวันนี้ดีใจที่มาถึงวันนี้ได้ก็กว่าจะมาถึงวันนี้ก็ ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันถือว่าอาจจะน้อยสำหรับคนอื่นแต่ว่าเราอายุเท่านี้24 ปีถือว่าเราเจอเรื่องที่มันหนักหน่วงเกินทุกๆอย่างมากเราแบกรับทุกอย่างแบกรับภาระทุกอย่างแต่ว่า เนื่องด้วยภาระเหล่านั้นแหละมันผลักดันให้เราเป็นคนที่สู้จนมีทุกวันนี้จนมีคำว่าโตเกียวมิวสิกมีทุกๆคนในวันนี้ความลำบากที่ผ่านมา ไม่เคยโทษความลำบากเพราะว่าถ้าเราไม่ลำบากในวันนั้นน่ะ จ้างให้ตายเมื่อนี้เขาก็บอกเป็นแบบนี้ถ้าเราสบายมาตั้งแต่แรกเราจะไม่ใช่แบบนี้นะครับผมถ้าเราสมบูรณ์แบบเราจะไม่ perfect ในวันนี้นะครับผมไม่มีใครสมบูรณ์แบบมาตั้งแต่แรกหรือบางคนอาจจะสมบูรณ์แบบมาตั้งแต่เกิดแต่ที่นี่ไม่ใช่ครอบครัวของเราคือเป็นครอบครัวที่ เกิดมากกับพ่อแม่ก็แยกทางกันตั้งแต่เด็กอะไรอย่างนี้นะครับผมกับ ยูไผ่ยูม่านอันนี้ก็ยูน้ำคุณย่ามาตั้งแต่เด็กก็สู้ชีวิตมาจนคุณแม่ได้พาไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็ได้ไปดิ้นรนชีวิตต่างๆทำคลิปวิดีโอทำคอนเทนต์เมื่อประมาณ9 ปีก่อนจุดเริ่มต้นก็อยากมีคนรู้จักอยากเป็นไอดอลได้สูเห็นไหมเนี่ยแตงโมเซลเวอร์อะไรตอนนั้นนะพี่แตงโมเซลเวอร์ขึ้นก่อนนะครับผมต้องให้เครดิตพี่แตงโมเลยว่าสมัยก่อนพี่แตงโมเซลเวอร์เนี่ยคือ ต้นมาแรกๆเราก็เลยดูพี่แตงโมเป็นทำไมแกทำนี่นั่นนี่นู่นจังเราอยากทำเหมือนแกจังจนเข้าไปคอมเมนต์เริ่มคอมเมนต์จากคนดูเราแค่1 คน 2 คนเราก็ไปดู reference ว่าพี่แตงโมแกทำอะไรของแกทำไมคนชอบดูแกจังเราก็เลยไปดูจนมาเฮ็ดคลิปมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ได้รู้จักกับพี่แตงโมผ่านออนไลน์ยังไม่ได้เจอกันสักทีนะครับผมก็ ขอบคุณ FC แฟนคลับแฟนเพลง FC หน้าเวที FC หน้าจอ FC วันนี้แล้วก็ทุกๆคนที่มีส่วนร่วมในการผลักดันในวันนี้กับว่ามีอย่างตอบแทนครับนอกจากความจริงใจ ไม่มีอะไรนอกจากความจริงใจเพราะว่าอาจจะเป็นคนเบามาโลพูกเบาพูดตรงๆแต่ไม่มีอะไรเป็นคนที่พูดจากใจทุกๆอย่างขอบคุณครอบครัวขอบคุณ ผู้มีพระคุณทุกๆท่านในวันนี้ที่คอยดูแล support นะครับผมอะไรผิดเพื่อเตือนเด้ผมจะไม่ชอบคนชื่นชมมากเท่าไหร่เพราะว่าความชื่นชมมันไม่เห็นความผิดพลาดมันคนชื่นชมเรา บริเวณเขาดีขึ้นจักหน่อยเลยเฮ็ดเขาลงเราเรื่องไปถ้าเพิ่นตำนี้มากคอมเมนต์1 2 3 4ผมจะรีบกลับมาคอมเมนต์โกกิหุยวันนี้สคริปต์หน้างานเรามันบ่ได้เด้พรุ่งนี้เช้ารีบเปลี่ยนตั้งแต่เช้าหรือเปลี่ยนคืนนั้นทันทีเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะปรับปรุงตลอดเวลา นะครับผมก็ อย่างที่บอกว่า วันนี้มีคนรู้จักมากขึ้น ดีมากขึ้นก้าวหน้ามากขึ้น แต่ก็ไม่เคยที่จะขอบคุณสิ่งที่ผ่านมานะครับผม ถ้าไม่เจอสิ่งที่ผ่านมาไม่เจอชีวิตคู่ไม่เจอครอบครัวเราคงไม่เก่งขนาดนี้แต่ยอมรับว่าไม่เคยมีครอบครัวมาก่อนนะครับผมกับตัดสินใจมีครอบครัวก่อนอายุประมาณ18 ปี18 ปีก็ตั้งใจที่จะมีลูกด้วยความตั้งใจของเราเต็มร้อยนะครับผมสิ่งที่ผ่านมาเป็นครูชั้นดีเป็นบทเรียนชั้นดีแล้วก็เราก็ยังเคยมีอดีตภรรยาที่ดีอยู่แล้วแต่วันนี้มันแยกห่างกันไปมันเป็นเรื่องปกติของคนเราที่เราต้องเข้าใจว่ามนุษย์คนเรามันอยู่ด้วยกันไม่ได้เป็นเรื่องปกติแต่ที่ผ่านมาถ้าไม่ผ่านมาเราจะไม่รู้ว่าวันนี้เราต้องแก้ไขอะไรและอนาคตเราต้องทำตัวยังไงครับผมวันนี้ต้องขอบคุณทุกๆคนด้วยขอบคุณทีมงานโตเกียวมิวสิคขอบคุณทีมงานเครื่องเสียงโตเกียวมิวสิคนี่คือเพิ่งมาอยู่กัน2 เดือนคิวคือ2 เดือนคิวงานถือว่าเยอะมากสำหรับพวกเราเพราะว่าเขาเป็นวงหมอลำเนาะเราไม่ใช่วงหมอลำแต่ก่อนเคยทำวงหมอลำคณะใหญ่มาก่อนพอมาอยู่ตรงนี้ทำเป็นค่ายเพลงมาเช่าตึกเล็กๆอยู่โนนตุ่นจากห้องเดียวตึกเดียวก็ต้องพี่ใหม่ตอนนั้นพี่ใหม่ก็เป็นคนหาให้พี่ใหม่พี่แนทก็เป็นคนหาตึกนี้ให้ไปขี่หามาอยู่ขอนแก่นทำไมบ่รู้จักเลยบ่รู้จักหยังเลย ก็ให้คนในพื้นที่ไปหาดูตึกไปเช่าตึก ตึกเดียวจนตอนนี้เป็น5คูหาอยู่ด้วยกัน ทีม costume ทีมนักร้องแดนเซอร์อยู่ด้วยกันจนมีคิวงานข้ามปีมีงานแสดงมีงานกลุ่มปิดมีงานโฆษณามีสปอนเซอร์เข้ามามันเกินความคาดหมายของคำว่าค่ายเพลงเล็กของโตเกียวมิวสิคของเรานะครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนพี่หนุ่มด้วยนะพี่หนุ่มก็ไม่เคยทอดทิ้งพี่หนุ่มก็เป็นคนบ้านหินเหล็กไฟก็มาอยู่ถึงทุกวันนี้ก็ยังมาที่นี่อีกอยู่นะครับผมคือพี่หนุ่ม เป็นคนที่นู่นรู้จักกันที่นู่นเลยแล้วก็ดูแลช่วยเหลือกันมาจนผมย้ายมาอยู่ที่นี่แกอยู่ที่นู่นเหมือนเดิมแกก็ตามมานะครับผมไม่คิงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลายๆคนเลยครูจินจังก็เป็นศิลปินตั้งแต่ค่ายเพลงยังอยู่ ที่เดิมแล้ววันนี้ยังมาอยู่ที่นี่ก็ยังกลับมานะครับน้องซีแกมด้วย ที่วันนั้นที่ไม่ตัดสินใจทอดทิ้งพ่อบิ๊กคนนี้เพราะว่า เพราะว่าเริ่มต้นใหม่จริงๆจากที่เราแบบ เราทำมาคิดว่าเรามันดีแล้วมันหมายความว่าไม่มีอะไรแน่นอนเนาะเข้าหามาครับในวันนี้เราเริ่มต้นใหม่มันก็ไม่เป็นไรแต่ว่าในวันที่เราเริ่มต้นใหม่ ซีแก้มกับคุณชินจังก็ไม่ได้ทิ้งเรา เฮาสิมีคิวงานบอเฮาสิมีโฆษณาเขาบอเราก็ไม่ได้การันตีเขาว่าเราจะมาทำแบบนี้ได้ เราไม่รู้ว่าเราจะมาขายกลุ่มปิดรอบละหมื่น 20,000 10,000ใบแต่ละสัปดาห์เราไม่รู้แต่เขาก็ทุกคนและคนมาใหม่ก็นะฮะที่ตัดสินใจเข้ามาอยู่กับเราจนเกิดเป็นครอบครัวโตเกียวมิวสิคแล้วก็มี FC มีแฟนคลับเข้ามาแบบ ขนาดนี้ถือว่าเกินคาดมากๆครับผมขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณครูบาอาจารย์สถานที่วันนี้บีบีเรือการ์เด้นที่แบบว่า support เรื่องสถานที่โดยที่ไม่ได้จำกัดเรื่องเราอะไรเลยแบบดูแลเต็มที่ครับ ขอบคุณพ่อครัวแม่ครัวนะขอบคุณอาจารย์นักดนตรีนะคืออะไรที่บักขาดตัวพ่อต้องขอบคุณด้วยเพราะว่า อันไหนไม่ดีก็สามารถแนะนำได้ผมก็ปรับปรุงตลอดเวลาครับก็พี่น้องชาวขอนแก่นค่ะก็ฝากเนี่ยฝากตัวน้ำตอนนี้มาอยู่ขอนแก่นเต็มตัวแล้วนะครับผมก็บอกคิดว่าสิมาอยู่ขอนแก่นเพราะว่าก็บ่เคยมาขอนแก่นจักเทียนะครับไม่เคยชอบขอนแก่นเลยเพราะเป็นคนอุดรเนาะแต่วันนี้เรามาอยู่ขอนแก่นเราก็หลงรักความเป็นขอนแก่นมากขึ้นจนแบบหรือเฮาสิมาฝากตัวเป็นลูกหลานเมืองชาวขอนแก่นดีนะครับผมขอบคุณ FC หน้าจอด้วยที่ให้กำลังใจออนไลน์ตลอดดราม่าอีหยังกะ แต่ดราม่ามันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเราเป็นคนโซเชียลบางคนอาจจะบอกว่าเป็นอย่างมันคือว่าดูแท้ก็ชีวิตฉันหากินน้ำข้ามเบาเบาออกมาแต่ละบาทเป็นเงินทุกบาททุกสตางค์ผมไม่ได้หากินกับคำเงียบเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่ผมพูดมันเป็นเงินเป็นคำของคนทุกคนเวลาผมพูดคอนเทนต์อะไรออกมาแสดงคลิปออกมามันหมายถึงการต่อยอดของทุกๆคนผมไม่ใช่นักร้องแต่ผมสามารถให้ทุกคนมีพื้นที่ร้องเพลงบนเวทีได้ครับ
ค่ะขอบคุณบอสบิ๊กเช่นเดียวกัน